ว่าที่ PowerPoint อันใหม่
Strap in. We gotta
มีเมตที่ผมอยากดูอยู่แต่แม่งไม่จบ มีอยู่สองเรื่องเมื่อตอนนี้ที่มันค้างไว้แล้วแม่งไม่ต่อ
Land there. Man, I miss my waka. Fuse bloody owes me.
Monster Hunter ภาคล่าสุดตั้งค่าปุ่มยังไงล่ะครับ ฮะ <laughs> คืออะไรวะ
Slice of heaven, this. Time we tear it apart.
รูกลางเลยใช่ไหม
ไม่พี่ผมจะไปเอา shotgun
จะไปเอาเหมือนกันแหละช็อตกัน ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งผมลงข้างบนอะเราต้องลงกลับมาก่อนอะ
Come on, Tara. An enemy landed near me.
โอ้ โห
No one hides from my will.
ไม่ออกเลยเว้ย
Killed an enemy.
พี่กดอันตินะ
เปิดเลยพี่กดเลยกดเลยกดเลย
Go there.
เอาแต่นีเต้เลยมันจะ ลงข้างล่างไปแล้ว
เสียงไม่อยู่เนี่ย
ในบ้านตัวหนึ่ง ลุเรียกลุมได้เลยสักหนึ่งอันอะ
เสียงนี่
Enemy right here.
ข้างบนหรือเปล่าข้างบนราคา ไปดูละ มาเอ้ย
Wrecking ball's rolling. Always knew I had the biggest balls around here.
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ได้ไหมตรงนู้น
ข้างบนข้างบนบนหัวเลย
เราไป
ไปดูละ
Upgraded.
เห็นแล้ว
We have. Girls ripping through.
โดนกูแปะเข้าให้
ไปไหนอะ โอ้โห อะไร
ล็อกเป้าเลยกลางอากาศนิ่งๆเลย
Extended heavy mag here.
<laughs>
Extended heavy mag here.
ใช้กันโบะ
Go here. I bloody want it.
ลิมินี่ให้อะ
อืม
Shield cell here.
อ้าวมันทำไมผมเยอะเลยพี่
ไปเก็บมาจากตัวนู้นแม่งเยอะใช่ไหม G7 มันยังดีอยู่ไหม หา G7 ก่อน
Phoenix kit here.
กระสุนกระสุน
โอ้
นั่นแหละตัวนั้นแหละ ออกเทนอะ
ยานลงตรงนี้นะ เช็คยานไหม
ไปดิไป
Crafting. Do not bloody disturb. Deploying healing tower.
เอาอะไรมาใส่ปืน3ดี
โมซัมบิก
โอ้พี่ เอาให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม
ไม่เห็นมีอะไรทองเลยวะ เอ้าแล้วอะไรทองอะ
Shield battery here.
มีคนโดไปแล้ววะ ไม่มีของทองเลย
ลองโบ หยิบลองโบมาใช้แล้วก็
แฮมล็อกไง
ถือปืน3ปืน3เอาเป็น220แหละ
I bloody want it.
ก็เดี๋ยว Longbow มันโดน nerf ชิบหายไปป่วงแล้วนี่วะ
Ultimate accelerant here.
โดน nerf เหรอ
แค่โดน nerf กระสุนงี้พี่จำไม่ได้อะ โดน nerf ระยะกับ damage ลงอะ
ยิงไม่ค่อยรู้เรื่องเลยมันพี่ว่ามันก็แรงพอได้อยู่นะ ปัญหาของ Longbow เลยคือ recoil นี่แหละ
ผมจำได้ว่าเพิ่งมาเล่นกันไม่กี่วันที่แล้วมันโดน nerf damage ลงไป5 damage เลยมั้ง
เดิมมันยิง45ป่ะตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
เดิมมันยิง50พี่ตอนนี้เหลือ 45
Fancy it. We're already inside the next ring.
มัน45มันตั้งแต่ก่อน Battle Pass มาแล้วนะ
ไม่พี่ผมว่ามัน50กว่า มัน buff มาอยู่
Replicators coming in.
แต่ตอนนี้โดน nerf ลงเท่าเดิมแล้วมั้ง กระสุนย้อยแบบว่าย้อยหนักกว่าเดิมเถอะ วันนั้นตอนนี้ผมเล่นผมก็บ่น อย่างพี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
Optics here. Close range.
เดี๋ยวเราเล่นคนละจักรวาลกันผมมาจากจักรวาลไหนเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ พี่ว่ามัน 45ต้องนานแล้วนะ
Shield battery here. Shield battery here.
โอ้มันเพิ่ง45เพราะ patch นี้แหละเพราะ
โอ้
patch ก่อนหน้านี้ผมก็เล่น Longbow อยู่
Shotgun bolt here. Optics here.
เอากูด้วยวะ
Mid-range.
ก่อนที่มันจะ nerf เนี่ย
เอา24ไหม
Going hands off.
ไม่เอาพี่
That's Maggie.
เดี๋ยวคูณ3ดีกว่า G7 24ยิงไม่โดนวะ
Optics here. Mid-range.
เจอแต่ระเบิดเว้ย
Extra munitions for you in greats. Standard stock here. Optic extended energy mag here. Level 2.
ระเบิดมาก็ได้ระเบิด วงแม่งบีบช้าช้า อะไรโม่ๆบ้านมันนะ
Shield battery here.
เยอะเกิน
Optics here. Mid-range.
แคปเกตเอ้ยมีกล่อง
Looks like a care package is coming in. Big things in that.
กล่องแดงว่ะ
นอกจากกล่องแดงแล้วบนหัวเรามีแพ็กเกจอีกไม่ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ยมีคนชุบ อ๋อไม่ใช่หัวไดโนเสาร์ <laughs> นึกว่ายานแม่งลง ฮึบไอ้หลุดไม่ได้ ริวเอาดีกว่าอัพสลิงอ่ะ เฮ้ยแคปเกตนี้มีปะโอ้โหเคเบิล
Kraber here, though I reckon Kohere suits it better.
หมวก แดง
เคเบิลไม่มีแค่เหรอ เพื่อนแม่งสไลด์ลงไปแล้ว มีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบ
Oi, go, never mind that rubbish.
ไม่เห็น
Ripping through.
ชุบละ
Enemy there, about time, eh? Max level, cousin.
โอ้แม่งเดินพอดี
เฮ้ย PK
That I bloody want it. Every artist needs her paintbrush, eh?
G7 ทอง
มาดิ150
เอาเรื่อง
150ไหมฮะ อร่อยไหมล่ะ
Make your fire proud, wrecking ball.
ระวังหลังนะ
ไปนะ ไอ้เจ๊บ้าน
ไปดูหลังให้
ไม่เข้าหัวถ้าเข้าหัวก็น่าจะดาวอยู่หรอกมันยิงยากเหลือเกิน
ตรงนี้มี
Eggs have been there.
ขึ้นเป็นที่สูงดีกว่า
Marvelous news. We're in the next ring. Miharo, care package dropping by for dinner.
ฝั่งนู้นไม่เห็น แล้วนะ
โอ้เดี๋ยวนี้ขึ้นไม่ได้แล้วเว้ยตรงนี้แป้งแก้แล้ว
นู่น
เราเป็นไปนู่นละ
Spotted an egg there. It's poaching season.
200เหรอ
Hit an egg. Reloading.
ไม่ชอบการที่ไม่เงินยิงเท่าไหร่
ลูกแม่งย้อยจัดอะ
มันคำนวณยากเลยพี่
ยิงเกิน200ลูกแม่งโคตรย้อยเลยใช่ไหม
ใช่พี่มันคำนวณยากอยู่ แล้วยิ่งเป้าไม่นิ่งต้องคำนวณระยะอีกว่าระยะตกประมาณไหน จะหาเรื่องกันไหมล่ะ จะได้ใช้ให้หมดหมดไม่ใช่แล้วหรอกจะได้เปลี่ยนอาวุธอื่นมาใช้
เหลือสัก4ลูกก็เปลี่ยนลองโบคืนมาได้แล้ว
ไม่ได้พี่เราจะให้คนอื่นหยิบไปเล่นต่อไม่ได้
นี่
ข้างบนมีตี้อยู่
ตรงเนี้ยตรง
Got a rotten bloody egg over there.
นี่ตรงนี้ก็มีเหรอ เอาโดยตีหนึ่งด้วย
200 กว่า ใช่พี่มันข้างบนมีตี้นึง
50วิ นี่
Spotted an egg there.
เอาแม่งเลยไปซ้ายละไปขวาละ
Egg there. Let's smash it.
ยิงไม่โดน มันไปละไปเถอะ
ผมเปลี่ยนอาวุธกัน
Rolling that way.
เชิญเลยจ้าเราเอาลงโบคูณ3กูไปไหน
ระเบิด โอ้โหเราเล่นยากแล้ว ถ้าไม่เล่นบนบ้านขวา
มีอีแวกนะ
ค่อยๆไปก็ได้มั้ง
ในฝั่งนั้นก็มีเคเบิล
เคเบิลเราหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
We've got violence to do.
เนี่ยเล่นจุกๆแถวนี้ก็ได้มั้งมี
Taking a look over here. Enemy right here.
ไหนพี่ มีฝั่งนั้นนะ
นี่
นั่นตัวปลอมนั่นตัวปลอมนั่นตัวปลอม
อ๋อตัวปลอม
ตัวจริงมันไม่ยืนนิ่งโง่ๆงั้นหรอก
ระวังระวังระวังนี่ระวังนี่ เราเล่นมุมต่ำได้อยู่ไม่เลย
เพื่อนเลือดกูยังไม่ลดเลยมึงไม่ต้องรีบกดก็ได้มันฮิวเกาะให้ไม่ได้
เพื่อนเอาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะ ข้างบน ราคา
ได้หนึ่ง
โอ้100 กว่าโอ้เชี่ยแล้วกูโดนสโลว์
ได้สอง
สวย ก็แตก เฮ้ยอีกทีเดียว
อีกตีหนึ่ง
พี่ขออันนี้ก่อนสลับเกาะบ้าง
Charging my shields,
นี่นะ
Recharging my shields.
ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยระเบิด
I've got some hits on me. Damn it! Taking damage. Give a sec.
ของพอมีอยู่
Just giving my shields a recharge.
หมดราคา โอ้โหเคเบิล
2020 แม่งแรงแม่งแรงในระดับหนึ่งเลย
เคเบิล เคเบิล นี่กูหมวกทองนะเนี่ยคือ
กี่ตี้เนี่ย
Drilling right through yous.
โดนไหมพี่
Being damaged.
โอ้โดนว่ะ
Finally, something interesting.
มาตรงผมได้นะตรงผมอยู่ได้นะ
แต่กำลังไปมันอยู่ในบ้าน มาคิลี่กับ ฟิว
แล้วก็น่าจะแบบไอ้เนี่ยน่ะ มิลาด
วอคิลี่เกาะแตกข้างบน
You fellas know the drill. Reloaded. Open and fire. Yamatara.
ตรงนี้
Drill. Enemy here.
เจาะไปดิ
Reloaded.
กูมีแจกให้มึงเยอะเลยล่ะ
ข้างในมันบุกกันละ อีกตี้หนึ่งวิ่งเข้าไปละ
ก็แตกหนึ่ง เฮ้ยขวาตรงพี่ ชิบหายละ
Enemy here. Tear it up, wrecking ball.
โดนเต็มๆสองตัว
ตรงไหนพี่
ตรงนี้
Here's an egg. Lobbing a frag.
โดนตกก็แตกเลย ลงหนึ่งโอเค
ได้เห็นแล้ว
You fellas know the drill.
เอาแม่งละ เจาะ ก็แตกหมด โอเคหมด
Recharging my shield, Cuzzy.
นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ขบวนบน
อยู่โหลดให้พร้อม
เฮ้ย ปีนไม่ได้ ข้างในบ้าน ก็แตก
That egg shield is cracked.
พี่ปาระเบิดไล่
โดนระเบิดเต็มๆ
โดนระเบิดอยู่
แต่ไม่ตายพี่ไม่ตาย รอก่อน
อีกตี้อยู่ไหนวะ
อีกตี้หนึ่งน่าอยู่ในบ้านมั้ง
อยู่ใต้บ้านเห็นละ อยู่ใต้บ้านกับบนบ้าน
เกือบดาว
โดนไฟเอ้ยไม่
ข้างในพี่ ตรงนี้
ไฟจอดไม่ถึงว่ะ อะไรเราได้เปรียบ
ปั๊มไว้ปั๊มไว้ปั๊มไว้
มีเปลี่ยนปืนละ เกือบแตกมากเลย ลองมาแล้ว
ข้างหลังมีระเบิดให้เล่นอยู่พี่
โอเคไม่เป็นไรหมด ชิระเบิดหมด โอเค โดนระเบิดอยู่ตรงนี้
กี่ตัว
โดนเจาะโดนเจาะโดนเจาะสองตัวสองตัว ล่วงหนึ่ง เหลือตัวท้ายเนี่ย
ใช่พี่
โอ้ยยิงไม่โดน <laughs> ตัวถูไปถูมา
You are the Apex Champions.
ได้ไงวะเนี่ย <laughs> PK มันเอา combo กันติเร็วโคตรมันเลยอะ